โนนสะอาดหมู่ที่สิบในส่วนของท่านผู้ใหญ่ตีเลยรถบุษบงส่งเข้าประกวดขณะนี้เยี่ยมคุณพร้อมไปแล้ว
เอาละครับมาดูครับ ในตกช่วงบ่ายพบกับสายน้ำอีก ยี่สิบแปด คู่ครับนี้อวสานสีแดงแน่นอนวันนี้
จะบ่ายจะสายจะเย็นเรือก็ยังพายกันเหมือนเดิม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 เอาละครับเพชรนารีในขณะนี้ตัวเรือบอกได้กันว่าดำขีดเหลืองตัวเรือนี้ในนามสกุลแก้วเพชรนาวาอย่างนี้ต้องเปลี่ยนเรือต้องว่าต้องคำว่าเปลี่ยนงานผ้ามาเป็นงานจะใหญ่ก็เพราะว่าเรือนั้นค่อนข้างจะดึงอืดดึงเหนียวดึงต่างใช้สะดวกยืดยืดมัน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 ขึ้นหน่อยเพราะว่าสกุลแก้วเพชรนาวาทำท่าจะมาดีกว่าครับในเมื่อเพชรนารีนั้นเริ่มดีเพราะสกุลแก้วเพชรนาวาไม่ธรรมดาเดินทางไปจากจังหวัดพิจิตรนะครับฝีพายชุดนี้แล้วก็มีจ่าทัพจากจังหวัดชลบุรีร่วมมือช่วยกันพายในเรือแสงดีสักหน่อยเพราะว่าในน้ำเหนาลีรู้ตัวไม่เราพายตามไปที่พายตามไปที่พายตามไปที่แล้วสกุลแก้วก็หนีแบบสบายสบาย
อย่างนี้ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดในช่วงบ่ายๆของสกุลแก้วเพชรนาวาหนึ่งที่เอาชนะมาแล้วในเที่ยวแรกของวัวเทียบกับสายน้ำเพชรนารีในรุ่นโอเพ่นกับไปพายตามติดติดตามมาตามติดติดตามมาและแล้วระยะสุดท้ายไม่มีอะไรผิดพลาดปล่อยให้สกุลแก้วเพชรนาวาหนึ่งหนีเข้าเหลือไทย กรรมการตัดสินเรือที่ชนะร่องน้ำแดงครับสกุลแก้วเพชรนาวาหนึ่งเป็นผู้ชนะครับ